สภาพทั่วไปและข้อมูลพื้นฐานข้อมูลทางด้านกายภาพ ตำบลลานบ่ามีหมู่บ้านทั้งหมด สิบแปด หมู่บ้าน ตั้งอยู่ในเขตอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ มีระยะทางห่างจากอำเภอหล่มสักประมาณ สิบห้า กิโลเมตร และมีอาณาเขตติดต่อพื้นที่ใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือเขตติดต่อกับตำบลหนองไข่ ตำบลปากดุก อำเภอหล่มสัก ทิศใต้เขตติดต่อกับตำบลบุ่งคล้า ตำบลบ้านไร่ อำเภอหล่มสัก ทิศตะวันออกเขตติดต่อกับตำบลปากดุก ตำบลบ้านไร่ อำเภอหล่มสัก ทิศตะวันตกเขตติดต่อกับตำบลหนองไข่ ตำบลน้ำชุน ตำบลบุ่งน้ำเต้า ตำบลบุ่งคล้า อำเภอหล่มสัก ลักษณะภูมิประเทศ เป็นที่ราบลุ่ม มีดินดำ ร่วนซุย เหมาะในการทำเกษตร มีแม่น้ำป่าสักไหลผ่าน มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ แบ่งออกเป็นที่อยู่อาศัยจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไร่ พื้นที่ทางการเกษตรจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ไร่ พื้นที่สาธารณประโยชน์จำนวน สิบเจ็ด ไร่ ทิศเหนือติดกับบ้านลานบ่าหมู่ที่ หก ทิศใต้ติดกับบ้านจางวางพัฒนาหมู่ที่ สิบแปด ทิศตะวันออกติดกับแม่น้ำป่าสัก ทิศตะวันตกติดกับท่าอากาศยานจังหวัดเพชรบูรณ์ ข้อมูลทางด้านการเมือง การปกครองเขตการปกครองตำบลลานบ่า แบ่งเขตการปกครองเป็น สิบแปด หมู่บ้าน มีลักษณะด้านการเมืองการปกครองสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง การปกครองท้องที่ประกอบด้วย นายอเนกสารีคำกำนันตำบลลานบ่าและสารวัตรกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและแพทย์ประจำตำบล ภายใต้การกำกับดูแลของนายอำเภอหล่มสัก สังกัดกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย สอง การปกครองท้องถิ่นประกอบด้วย ดร.พีรพัฒน์ วัชรินทรังกูล นายก อบต.ลานบ่า นางณชวงศ์ภูงารองนายก อบต.ลานบ่า นายมานพกุลชร รองนายก อบต.ลานบ่า นายเพชรรัตน์เพชรกล้าเลขานุการนายก อบต.ลานบ่า และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ภายใต้การกำกับดูแลของนายอำเภอหล่มสัก สังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ผลการดำเนินงานการพัฒนาตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง ด้านความมั่นคงทางอาหาร หนึ่งจุดหนึ่ง มีแหล่งอาหารที่เพียงพอจำนวนครัวเรือนมีการปลูกผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์แปรรูปถนอมอาหารไว้บริโภคในครัวเรือนร้อยละร้อยของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในตำบลลานบ่า มีการปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์ถนอมอาหารจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือน เช่นปลูกผักไว้บริโภคในครัวเรือนอย่างน้อย สามสิบ ชนิด และเลี้ยงสัตว์ไว้กินเอง มีไว้กินไว้แบ่งปัน และไว้จำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ หนึ่งจุดสอง มีการแบ่งปันอาหารในตำบล จำนวนกิจกรรมการแลกเปลี่ยน หรือแบ่งปันอาหารระหว่างของสมาชิกในหมู่บ้าน และมีการขยายออกไปในวงกว้างเช่น ตำบลลานบ่ามีจำนวน สิบแปด หมู่บ้าน มีถนนกินได้ครัวเรือนให้หมู่บ้านทำรั้วกินได้รั้วปันสุขมีการแบ่งปันทั้ง สิบแปด หมู่บ้าน หนึ่งจุดสาม การบริโภคอาหารปลอดภัย ในตำบลมีกิจกรรมรณรงค์สร้างความปลอดภัยของอาหาร เช่น อาหารปลอดสารพิษ อาหารปลอดภัย ไม่กินอาหารสุกๆ ดิบๆ สุขภาพแข็งแรงในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้าน แปรรูปอาหารไว้บริโภคครัวเรือนร้อยละเก้าสิบตำบลลานบ่า สอง ด้านความมั่นคงในชีวิต สองจุดหนึ่ง การมีอาชีพและรายได้ ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้น เช่น ไม้กวาดจากขวดพลาสติก สานตะกร้าใส่ผัก น้ำหมักชีวภาพ มูลไส้เดือน กลุ่มส้มโอแปลงใหญ่ ปลูกข้าวโพด สองจุดสอง การเก็บออมเงิน ครัวเรือนที่มีการเก็บออมเงินกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และกลุ่มเงินออมกับกองทุนหมู่บ้าน ธนาคารหมู่บ้าน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนยาสูบเบเล่ มากกว่าร้อยละเก้าสิบของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในตำบลลานบ่า หรือมากกว่าจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน สองจุดสาม มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ครัวเรือนมีบ้านที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย ในตำบลลานบ่ามากกว่าร้อยละเก้าสิบของจำนวนครัวเรือนทั้งหมด สองจุดสี่ มีการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ ตำบลลานบ่าได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลลานบ่าในการสนับสนุน ทั้งด้านการฝึกอบรมบุคลากร และการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการเตรียมรับมือภัยพิบัติ สาม ด้านความสามัคคีปรองดอง สามจุดหนึ่ง ในรอบหนึ่งปีมีกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของชุมชน ตำบลลานบ่าทั้ง สิบแปด หมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมเพื่อประโยชน์สาธารณะ การทำกิจกรรมวันพัฒนากิจกรรมจิตอาสาทุกหมู่บ้าน ในวันประชุมประจำเดือนหรือวันสำคัญต่างๆอย่างน้อยเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สามจุดสอง ความสามัคคีของคนในชุมชน เกณฑ์การวัดความสำเร็จของชุมชนตำบลลานบ่า ที่เกิดจากการร่วมมือสามัคคีของคนในชุมชน มีกิจกรรมที่สะท้อนความเกื้อกูลครบทั้ง สิบแปด หมู่บ้าน สี่ ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย สี่จุดหนึ่ง การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะ ได้แก่การจัดเวทีประชาคมเวทีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ห้า ด้านการปลอดอบายมุขและปลอดยาเสพติด ห้าจุดหนึ่ง มีการส่งเสริมการป้องกัน ลด และเลิกอบายมุขและยาเสพติด ห้าจุดสอง มีผลการดำเนินงานด้านการปลอดอบายมุขและยาเสพติดที่เป็นรูปธรรม หก ด้านการบริหารจัดการชุมชน หกจุดหนึ่ง มีการใช้ข้อมูลและเครื่องมือเพื่อการพัฒนาชุมชน และเทคโนโลยีสารสนเทศ หกจุดสอง มีการขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต หกจุดสาม การขับเคลื่อนพัฒนาชุมชน โดยชุมชน โดยแนวทางบวร หกจุดสี่ การบูรณาการความร่วมมือด้วยแผนพัฒนาตำบล สอง มิติด้านความมั่งคั่ง หนึ่ง ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม หนึ่งจุดหนึ่ง การวิเคราะห์และวางแผนเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนครบทุกมิติ หนึ่งจุดสอง กิจกรรมเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างตรงจุด หนึ่งจุดสาม การติดตามสนับสนุนครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง สอง ด้านแหล่งทุนชุมชน สองจุดหนึ่ง กองทุนชุมชนมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล การให้บริการกองทุนชุมชนในลักษณะครอบคลุมครบวงจร เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสมาชิกวงกว้าง การบริหารจัดการประโยชน์กองทุนชุมชนเพื่อชุมชน สาม ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง สามจุดหนึ่ง มีกลุ่มการผลิตกลุ่มแปรรูปสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน สามจุดสอง มีกลุ่มเศรษฐกิจชุมชนมีการดำเนินการและมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง สามจุดสาม กลุ่มเศรษฐกิจชุมชนมีการดำเนินกิจการด้านการตลาดและมีการจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง สาม มิติความยั่งยืน หนึ่ง ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ หนึ่งจุดหนึ่ง การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต หนึ่งจุดสอง การมีศูนย์เรียนรู้ชุมชน เสริมสร้างการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ สอง ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สองจุดหนึ่ง การอนุรักษ์และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สองจุดสอง การบริหารจัดการขยะมูลฝอย สองจุดสาม การดำเนินงานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม สาม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง สามจุดหนึ่ง การนำคลังภูมิปัญญาเป็นพลังในการสร้างสรรค์งานพัฒนาชุมชน สามจุดสอง การมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนเพิ่มส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชน สามจุดสาม การใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้ของชุมชน สี่ ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา สี่จุดหนึ่ง มีการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆเพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาชุมชน สี่จุดสอง การเชื่อมโยงเครือข่ายเกิดประโยชน์ต่อสมาชิกและชุมชน ผลงานดีเด่นของตำบลลานบ่า องค์การบริหารส่วนตำบลลานบ่า สนับสนุนชุมชนบ้านท่าใหม่ หมู่ที่ สิบสอง เป็นต้นแบบชุมชนปลอดขยะของตำบล เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการขยะสำหรับประชาชนภายในและภายนอกตำบล โดยมีฐานเรียนรู้ดังนี้ ฐานเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือน ฐานเรียนรู้เตาน้ำส้มควันไม้ ฐานเรียนรู้การทำน้ำหมักชีวภาพ ฐานเรียนรู้กลุ่มทำไม้กวาดพลาสติก ฐานเรียนรู้การจักสานตะกร้าไม้ไผ่ ฐานเรียนรู้การประดิษฐ์สิ่งของจากขยะ ฐานเรียนรู้ร้านค้าแลกแต้ม การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กองทุนธนาคารวัสดุรีไซเคิลตำบลลานบ่า องค์การบริหารส่วนตำบลลานบ่า สนับสนุนการจัดการขยะรีไซเคิลในรูปแบบกองทุน ธนาคารวัสดุรีไซเคิล ดำเนินการรับซื้อขยะรีไซเคิลจากประชาชนที่สมัครเป็นสมาชิกกองทุน และรับฝากเงินจากการขายขยะเพื่อจัดเป็นกองทุน สวัสดิการสงเคราะห์ ในรูปแบบเงินฌาปนกิจแก่ครัวเรือนสมาชิกที่เสียชีวิตรายละ สองหมื่น บาท การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งขับเคลื่อนด้วยแกนนำครูขอและขยายผล พร้อมด้วยหน่วยงานทุกภาคส่วนและที่สำคัญได้รับความร่วมมือกับประชาชนในตำบลลานบ่าทั้ง สิบแปด หมู่บ้านเป็นอย่างดี
ลานบ่าเข้มแข็ง ลานบ่าสู้สู้ เย้
รางวัลที่ได้รับ ได้รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ รางวัลชนะเลิศชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม